ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมมาอมยิ้มกับมุมน่ารักความหวานของคู่รักคู่หนึ่งค่ะเรียกว่าวันนี้เนี่ย ชาวหาดใหญ่หรือว่าชาวจังหวัดสงขลาเราเรียกว่าแหมปลาบปลื้มหรือว่าหวานกันตั้งแต่เช้าตรู่แล้วค่ะเมื่อวันนี้ทีมงานเราได้มีโอกาสไปร่วมเป็นสักขีพยานนะคะในการทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานของสารวัตรหนุ่มตำรวจรถไฟที่ชื่อว่าพันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างค่ะสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่ว่าที่เจ้าบ่าวหรือว่าสารวัตรเอ็มนั่นแหละค่ะ กับว่าที่เจ้าสาวคุณชื่นจิตวานิสุวรรณหรือว่าคุณปุ้ยค่ะทายาทเจ้าของร้านทองสุวรรณศิลป์หาดใหญ่ค่ะที่วันนี้เจ้าว่าที่เจ้าบ่าวนะคะก็เซอร์ไพรส์ขอเจ้าสาวแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศตรงบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ช่วงเช้าตรู่ทีเดียวละค่ะโดยวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสาวด้วยนะคะของว่าที่เจ้าสาวด้วยวันนี้คุณเอ็มเนี่ยก็เลยทำเป็นพาเจ้าสาวได้ละค่ะมาตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดช่วงจังหวะหนึ่งหลังจากที่ตักบาตรเสร็จคุณเอ็มก็ทำทีค่ะขอลงไปเอารถที่จอดอีกจุดหนึ่งแล้วก็กลับออกมาพร้อมด้วยเครื่องแบบนายตำรวจสารวัตรรถไฟแล้วก็ช่อดอกไม้รวมไปถึงแหวนที่นำมามอบให้กับแฟนสาวนั่นแหละค่ะวันนี้เรียกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่อยู่บริเวณนั้นล่ะค่ะเรียกว่าปลื้มปริ่มกับความรักของทั้งคู่ระหว่างสารวัตรเอ็มและก็น้องปุ้ยนะคะวันนี้เนี่ยที่มา ขอแต่งงานกันตรงบริเวณกลางเมืองหาดใหญ่วันนี้ทีมงาน Hi Cable TV เราก็เป็นหนึ่งในสักขีพยานที่ไปร่วมชมความรักแล้วก็ขอชื่นชมกับความรักของทั้งคู่และอย่างที่เห็นแล้วค่ะเป็นบรรดาเพื่อนๆนะคะของทั้งว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวที่มาเป็นคนที่ร่วมวางแผนการในการที่จะเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวของสารวัตรเอ็มเนี่ยแต่งงานในช่วงเช้าวันนี้ด้วยเรียกว่าทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยต่างชาติรวมไปถึงคนในพื้นที่เองเนี่ยนะคะก็วันนี้ใครที่เห็นเนี่ยก็อดที่จะกดชัตเตอร์หรือว่าถ่ายภาพเพื่อบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์เรื่องของมุมมองความรักไม่ได้จริงๆอ่ะพูดซะขนาดนี้คุณผู้ชมขอไปฟังเสียงว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะวันนี้ที่ได้บอกเล่าความรู้สึกหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาของการถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปชมกันค่ะ
คือตั้งใจทำให้กับใครคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็มันเป็น โอกาสแค่ครั้งเดียวมันมีครั้งแรกแล้วก็เป็นจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะ ทำให้มันมีความทรงจำที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อผมกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ ก็อยากให้ เขาประทับใจแล้วก็ มันจะเป็นความทรงจำของเราตลอดไปครับ
รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็ไม่นึกว่าพี่เอ็มจะทำให้ แล้วก็ งานเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาตอนไหนไปเตรียม แล้วก็ทั้งหมดหลังจากเวลางานก็อยู่กับปุ้ยตลอด รู้สึกดีที่สุดในชีวิตที่ได้เจอพี่เอ็มแล้วก็รู้สึกดีมากที่พี่เอ็มทำให้ทุกอย่าง แล้วก็จะรักพี่เอ็มตลอดไปนะ
พี่เอ็มอยากจะบอกอะไรพี่ปุ้ยบ้างคะ
ก็มันไม่มีคำอื่นละเพราะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาตลอดไปครับ
คุณผู้ชมรอชมฉบับเต็มๆค่ะของการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่เป็น big surprise วันนี้เนี่ยนะคะตรงบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ทีมงานเราไปเกาะติดกัน ช่วง Hi Family ค่ะสุดสัปดาห์นี้มาชมภาพบรรยากาศความน่ารักของว่าที่คู่บ่าวสาวคู่นี้ได้สุดสัปดาห์นี้เจอกันแน่นอนกับ Hi Family ค่ะ